รอบวันทันข่าววันนี้กับดิฉันค่ะจันคณิพาณบางช้างคุณผู้ชมคะมีเรื่องที่สะเทือนใจอย่างมากค่ะล่าสุดมีคุณแม่ท่านหนึ่งออกมาร้องนะคะวอนขอให้ช่วยเหลือลูกสาวที่ถูกขายข้ามชาติอยู่ที่กรุงพนมเปญค่ะส่วนแฟนหนุ่มของลูกสาวนะคะก็ถูกซ้อมจนเสียชีวิตอย่างปริศนาที่เกาะกง วันนี้คุณอรุณศรีนะคะคุณแม่ได้เดินทางเข้าร้องทุกข์ต่อจากคิงแตงทีมสะพานใหม่ขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะหลังได้รับแจ้งข่าวร้ายนะคะว่าบุตรสาวหรือว่าน้องดาวและแฟนหนุ่มคุณดอนค่ะถูกทำร้ายและได้รับเคราะห์กรรมอย่างหนักที่ประเทศกัมพูชาซึ่งคุณแม่ค่ะได้เปิดเผยว่าลูกสาวและแฟนหนุ่มของลูกเนี่ยถูกกลุ่มคนไทยสามคนหลอกให้ไปทำงานที่ปอยเปตกัมพูชาแต่สุดท้ายค่ะกลับถูกขายต่อไปยังกลุ่มจีนเทาตนค่ะได้รับการติดต่อจากน้องดาวครั้งสุดท้ายนะคะหรือว่าลูกสาวเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้จากนั้นค่ะก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยจนกระทั่งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนค่ะหลานเนี่ยได้ทักมาแจ้งว่าน้องดาวถูกซ้อมอย่างหนักและที่เลวร้ายกว่านั้นค่ะคือคุณดอนนะคะถูกกลุ่มจีนเทาซ้อมจนเสียชีวิตอยู่ที่เกาะกงซึ่งคุณแม่กลัวค่ะว่าลูกสาวเนี่ยจะเสียชีวิตอีกคนหลังทราบว่าถูกขายต่อให้นายหน้าไปที่กรุงพนมเปญค่ะและปัจจุบันยังไม่ทราบชะตากรรมที่แน่ชัดจึงรีบมาร้องขอให้หน่วยงานช่วยเหลือน้องค่ะอยากพาลูกสาวกลับมาเมืองไทยให้เร็วที่สุดส่วนกรณีของคุณดอนค่ะทราบมาว่าคุณดอนพยายามเก็บเงินนะคะรวบรวมเงินเพื่อไถ่ชีวิตตนเองกับน้องดาวเป็นเงินจำนวน สี่แสน บาทแต่พอเอาเงินไปให้กับกลุ่มขบวนการก็ถูกเรียกเงินเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาทจนกระทั่งมีข่าวของน้องสุดาค่ะที่โดนทำร้ายร่างกายออกมาคุณดอนจึงพยายามช่วยเหลือด้วยการแอบส่งข้อมูลให้กับตม.นะคะจนทำให้ขบวนการคนจีนจับได้และเอาตัวน้องเนี่ยไปช็อตกับไฟฟ้าจนเสียชีวิตค่ะในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยมีการบอกว่าจะนำร่างน้องดอนไปฝังหลังจากนั้นค่ะก็ไม่มีใครเห็นร่างของคุณดอนอีกเลยตนเองค่ะจึงอยากบอกว่าคุณดอนเนี่ยสละชีวิตตนเองเพื่อคนไทยเพื่อช่วยเหลือเหยื่อคนไทยคนอื่นๆจึงอยากให้หน่วยงานเนี่ยช่วยเหลือเขาเช่นกันโดยในวันนี้ค่ะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับขบวนการกลุ่มซอโรสนะคะจำนวนสามคนที่ทำหน้าที่เป็นขบวนการหลอกคุณดอนกับคุณดาวไปทำงานโดยตอนแรกค่ะหลอกไปทำงานแจกไพ่ในบ่อนคาสิโนแต่สุดท้ายกลายเป็นแก๊งสแกมเมอร์พอหลอกไปทำงานไม่ได้ก็ขายต่อเป็นการค้ามนุษย์ค่ะทางทีมงานจากคิงค่ะระบุว่าเงินดีกินหรูในปอยเปตไม่มีอยู่จริงการถูกซ้อมทรมานจนถึงชีวิตสิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดในเคสนี้ก็คือนกต่อเป็นคนไทยสามคนที่หากินบนคราบเลือดเพื่อนร่วมชาติหลอกคนบ้านเดียวกันส่งไปขายให้กับกลุ่มจีนเทาเพื่อแลกค่านายหน้าฝ่ายชายเสียชีวิตแล้วจากการถูกทำร้ายส่วนฝ่ายหญิงขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันนี้เนี่ยเป็นเวลา สิบ วันเต็มถือว่าเป็นตายเท่ากันจึงขอเรียกร้องให้กองปราบปรามและหน่วยงานความมั่นคงประสานงานข้ามแดนช่วยเหลือให้เร่งด่วนที่สุดค่ะ มาต่อที่ข่าวนี้กันค่ะคุณผู้ชมศาลพิพากษาปูมัณฑนาค่ะจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาคดีฉ้อโกงและหลอกลงทุน วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลแขวงพระนครใต้ค่ะอ่านคำพิพากษาคดีที่นางสาวพัชมนจิรทันเททินโจทยื่นฟ้องนางมัณฑนาหิมะทองคำหรือว่าปูมัณฑนาเป็นจำเลยในความผิดฐานฉ้อโกงซึ่งโจทก์ค่ะฟ้องว่าจำเลยหลอกลวงโจทก์ด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จและปกปิดความเป็นจริงซึ่งควรบอกแจ้งแก่โจทก์ว่าจำเลยประกอบธุรกิจแบรนด์อาหารเสริมผลิตภัณฑ์เสริมความงามและได้ชักชวนโจทก์ให้ร่วมลงทุนกับจำเลยโดยอ้างว่าจะได้ผลตอบแทนสูงแต่ความจริงแล้วค่ะจำเลยไม่ได้ประกอบธุรกิจตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใดเป็นเพียงกลอุบายเพื่อให้ได้ทรัพย์ไปจากโจทก์เท่านั้นและจากการหลอกลวงทำให้โจทก์หลงเชื่อจึงได้โอนเงินรวมจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทให้แก่จำเลยทำให้โจทก์ค่ะได้รับความเสียหายเหตุเกิดขึ้นที่แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากทมขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งศาลได้ไต่สวนมูลฟ้องโจทก์แล้วคดีมีมูลจึงประทับฟ้องไว้พิจารณาพิพากษาชั้นพิจารณาจำเลยให้การปฏิเสธค่ะโดยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาวันนี้จำเลยเดินทางมาที่ศาลโดยศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์จำเลยแล้วมีคำพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด ให้จำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญาภายหลังฟังคำพิพากษาจำเลยได้ยื่นขอคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวภายหลังฟังคำพิพากษาจำเลยยื่นขอคำร้องขอปล่อยชั่วคราวชั้นอุทธรณ์ศาลแขวงพระนครใต้ค่ะมีคำสั่งให้ส่งคำร้องให้ศาลอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาสั่งต่อไปขณะที่ปูมัณฑนาออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ค่ะโดยได้ระบุว่าเสียงสาปแช่งของเหยื่อที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการหาเงินของเจ้าพ่อศาลเตี้ยขอให้ครอบครัวมันได้รับผลกรรมนั้นด้วยเถิดแม่ปูขอสาปแช่งซึ่งโพสต์นี้นะคะพร้อมโพสต์ที่ว่าปูเคารพคำพิพากษาศาลชั้นต้นและขอใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ค่ะ มาปิดกันที่ข่าวนี้กันค่ะคุณผู้ชมคือเรื่องใหญ่ที่สุดของเราในตอนนี้น้ำท่วมภาคใต้ค่ะล่าสุดค่ะคุณสุชาตินะคะได้มีการส่งฮทสทั้งหมดค่ะช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้นะคะลำเลียงอาหารแล้วก็ขนย้ายผู้ป่วยโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ คุณสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวถึงการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะว่านายกรัฐมนตรีได้ขอให้ทุกกระทรวงบูรณาการร่วมกันซึ่งเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขนาดเล็กเป็นเครื่องขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถลำเลียงอาหารและเครื่องดื่มให้กับโรงพยาบาลเพราะสามารถนำเครื่องลงจอดที่ดาดฟ้าของโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ซึ่งในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาได้รับการประสานจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่มีปัญหาเรื่องของกระแสไฟฟ้าขัดข้องและมีความจำเป็นที่จะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ขนย้ายเด็กเล็กแรกคลอดแล้วค่ะนอกจากนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ส่งเรือลงไปช่วยเหลืออีกประมาณสิบลำช่วยเหลือรวมถึงเจ้าที่ที่ช่วยเหลือการดับไฟ ป่าและรวมไปถึงอุทยานทั้งหมดค่ะซึ่งทุกหน่วยงานค่ะไปรวมอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วศูนย์บัญชาการจากนายกก็รับฟังคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีว่าจะให้ลงไปดำเนินการในจุดใดซึ่งตนเองได้รับมอบหมายให้ประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของการขนย้ายผู้ป่วยก่อนหน้านี้ค่ะได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ สี่ถึงห้า ลำไปช่วยลำเลียงอาหารให้กับประชาชนและจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะไปขนย้ายผู้ป่วยด้วยเพราะว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนต้องเอาชีวิตของประชาชนเป็นหลักพร้อมขอให้ประชาชนสบายใจได้ค่ะเพราะว่านายกรัฐมนตรีได้รวบรวมศูนย์บริหารจัดการที่ทุกคนทำงานร่วมกันทั้งหมดอย่างที่คุณสุชาติได้กล่าวไว้ค่ะคุณผู้ชมว่าขอให้ประชาชนทุกคนสบายใจได้แต่บอกได้เลยค่ะว่าประชาชนที่ประสบอุทกภัยอยู่ณตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจะให้เขาสบายใจง่ายๆเนี่ยมันคงไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐบาลต้องเร่งมือช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะส่วนในงานอิสระทุกอย่างนะคะที่ไปร่วมมือช่วยกันไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันเองหรือใครก็ตามค่ะที่มีการนำเรือออกมาช่วยเหลือเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะฉะนั้นค่ะขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนในจังหวัดภาคใต้ด้วยค่ะ